ครับในบทความนี้ การอ่านบทความยาวในบทความนี้นั้นนะครับ ยาวนะครับ ยาวนะครับ ยาวจนรู้สึกว่าถ้าอ่านจนจบนี่สงสัยไม่ต้องทำข้อนี้แล้วละมั้งครับ อ่าเราไม่เป็นไรนะครับ บทความจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะขออ่านคำถามก่อนดีไหมครับ ผู้เขียนบทความนี้มีความประสงค์ให้นักเรียนมีลักษณะตามข้อใด ผู้เขียนบทความนี้มีความประสงค์ให้นักเรียนมีลักษณะตามข้อใดมากที่สุดครับหนึ่งครับความสามารถในการเขียนสองความรับผิดชอบต่อสังคมดูดีมาก สามสร้างอิทธิพลต่อคนอ่านและก็สี่เขียนหนังสือที่ดึงดูดใจคนอ่านครับเราไปดูครับ เหตุที่ว่างานเขียน ควรมีจรรยาบรรณเป็นพิเศษดุจเดียวกับงานครูก็เนื่องจากว่างานเขียนเป็นงานที่มีอิทธิพลต่อความคิดจิตใจและค่านิยมของผู้อ่านอย่างมากแม้ว่าจะมีข้อโต้แย้งว่าผู้อ่านไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือคล้อยตามผู้เขียนไปเสียทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องประเภทนวนิยายซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องอ่านเล่นๆไม่น่าจะมีอิทธิพลอะไรแต่จริงๆแล้วนะครับงานเขียนทุกชนิดย่อมมีอิทธิพลต่อคนอ่านนะครับไม่ทางตรงก็ทางอ้อมโดยซึมเข้าไปอย่างไม่รู้ตัวนะครับคนที่อ่านนิยายดราม่าแล้วครับนะก็อะไรครับเศร้าตามถูกไหมฮะอันนี้ก็ถือว่าแม้จะเป็นเรื่องอ่านเล่นๆแต่ว่าก็มีอิทธิพลครับโดยซึมเข้าไปอย่างไม่รู้ตัวโดยเฉพาะคนอ่านที่มีการศึกษาน้อยมีประสบการณ์น้อยมักจะให้ความเชื่อถือในข้อเขียนที่มีการพิมพ์ค่อนข้างจะมากครับจริงๆแล้วคนการศึกษาเยอะก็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 เชื่อถือได้นะครับนะเพราะว่าอ่านแล้วสนุกแล้วคล้อยตามรวมทั้งนะครับนะมองเห็นว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องที่ถูกด้วยครับเอาละครับ ดังนั้นถ้าผู้เขียนไม่มีความรับผิดชอบนะผู้เขียนไม่มีความรับผิดชอบเขียนหนังสือเพื่อขายความบันเทิงความตื่นเต้นความดึงดูดใจโดยไม่คำนึงถึงหลักจริยธรรมในสังคมแล้วไม่คำนึงถึงผลประโยชน์และโทษที่มีต่อสังคมแล้วล่ะก็งานเขียนซึ่งเป็นก็เหมือนดาบสองคมก็จะทำสามารถทำร้ายสังคมได้อย่างมาก เช่นอาจส่งเสริมให้คนเป็นคนเห็นแก่ตัวชิงดีชิงเด่นนะครับสงสัยอินกับนางเอกมากไปนะ นางร้ายมากไปครับหมกมุ่นในกามารมณ์ไสยศาสตร์มากขึ้นอย่างเงี้ยเอาละเราไปดูผู้เขียนบทความนี้มีความประสงค์เช่นใดก็บอกแล้วเดดังนั้นนี่ไงครับ เขาบอกว่าดังนั้นนี่คือคอนเซปต์สำคัญนะดังนั้นถ้าผู้เขียนไม่มีความรับผิดชอบแล้วจะทำให้แล้วครับ งานเขียนก็เหมือนดาบสองคมที่จะทำร้ายสังคมได้มากครับเมื่อดูตรงนี้แล้วเราจะเห็นเลยนะครับว่าเนี่ยไอ้ตรงดังนั้นที่เขาพูดถึงต่างๆสีเขียวที่เห็นเนี่ยตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องความประสงค์ของผู้เขียนที่จะให้ให้นักเรียนมีลักษณะตามข้อใดนั้นนะครับ คือผู้เขียนบอกว่าดังนั้นถ้าผู้เขียนไม่มีความรับผิดชอบแล้วเราก็อันนี้ก็จะเกิดผลร้ายต่อสังคม เพราะนั้นเนี่ยเราไปดูนะครับนะในข้อที่ผิดในข้อหนึ่งผิดแน่นอนใช่ไหมครับไม่ได้พูดถึงความสามารถในการเขียนสร้างอิทธิพลต่อคนอ่านผู้เขียนนี่มีความประสงค์จะให้นักเรียนนะครับมีลักษณะตามข้อใดมากที่สุดก็บอกแล้วงานเขียนต้องระมัดระวังถ้าเกิดอิทธิพลต่อผู้อ่านแล้วโดยเฉพาะผู้ที่มีการศึกษาน้อยประสบการณ์น้อยแล้วไม่ดีเลยเพราะนั้นตัดข้อสามทิ้งได้เหลือสองข้อนะครับนักเรียนจะต้องมีลักษณะอย่างไรรับผิดชอบต่อสังคมหรือเขียนหนังสือที่ดึงดูดใจข้อสี่ตัดทิ้งได้เลยคำว่าดึงดูดใจไม่มีนะ เมื่อข้อหนึ่งข้อสามข้อสี่ผิดหมดแล้วนะครับตอบข้อสองเพราะเหลือเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเขาคงจะต้องเป็นผู้มีความรับผิดชอบแหละเพราะว่าสังคมนี้นะครับจะไม่ถูกทำร้ายข้อสอบประเภทนี้แม้จะยาวก็จริงเราก็ทำได้ไม่ยากหรอกครับใช้วิธีตัดช้อยทิ้งนั่นก็หมายความว่าการตัดตัวเลือกทิ้งไปครับ